คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนค่ะ เป็นที่ดินแปลงสวยเป็นที่ไร่นะคะ เป็นที่ไร่ที่ดินดีมากๆเลยนะคะ สำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนค่ะ เป็นที่ดินแปลงสวยเป็นที่ไร่นะคะ เป็นที่ไร่ที่ดินดีมากๆเลยนะคะ ลักษณะของดินเนี่ยเป็นดินล้วนสีดำๆเลยนะคะ สำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีด้านหน้านะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะ รถยนต์รถเก๋งสามารถวิ่งเข้ามาถึงยังหน้าแปลงที่ดินของเราได้เลยนะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะคะ การเข้าออกเนี่ยสะดวกนะคะ เป็นที่ไร่ดินดีนะคะ มีความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ตามแนวเขตของเราเนี่ยก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ มีต้นไม้ใหญ่หลากหลายชนิดเลยนะคะ อยู่ตามแนวเขตนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นที่ดินเงินผ่อนนะคะ ที่เจ้าของใจดีสามารถให้ผ่อนได้ถึง 60 งวดเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ 2 งานนะคะ ขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง 250,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็มี หน้ากว้างอยู่ติดถนนสาธารณะนะคะสำหรับถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะก็เป็นถนนดินมีความกว้างของถนนอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะคะหน้ากว้างหันมาทางทิศเหนือค่ะมีความกว้างเนี่ยติดถนนสาธารณะอยู่ที่ 50 เมตรนะคะกว้าง 50 เมตรนะคะสำหรับด้านลึกนะคะตาม แนวเขตนะคะก็จะจากต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะคะไปยังถึงยังท้ายแปลงที่ดินนะคะก็จะมีความลึกอยู่ที่ 72 เมตรนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็มีความหน้ากว้างอยู่ที่ 50 เมตรยาวลึกอยู่ที่ 72 เมตรค่ะจะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านขามนะคะหมู่ที่ 1 ตำบลขามสะแกแสงอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอขามสะแกแสงมาก็ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะแปลงที่ดินของเราจะอยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอขามสะแกแสงเลยค่ะเป็นที่ไร่นะคะแนวเขตเนี่ยตาม จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในแนวเขตของเรานะคะจะมีไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะเป็นไม้ยืนต้นและไม้ผลนะคะก็จะมีแนวเป็นแนวต้นตาล มีต้นสะเดานะคะมีต้นสักแล้วก็มีไม้ผลก็เป็นมะม่วงนะคะเป็นมะม่วงเป็นมะขามเทศนะคะแล้วก็จะมี ต้นกล้วยด้วยนะคะจะมีส่วนที่เป็นเนินเนี่ยค่ะมีส่วนที่เป็นเนินอยู่ทางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะคะก็จะมีเนินเป็นเนินสามารถที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเจ้าของให้ผ่อน ในราคา งวดละ 10,416 บาทนะคะงวดละ 10,416 บาทนะคะยาวนานถึง 60 งวดเลยนะคะไม่ต้องดาวนะคะ ผ่อนงวดแรกนะคะสามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่อยู่ห่างมาจากตัวโคราชเราก็ประมาณ 42 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะเป็นที่สูงค่ะไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเล 190 เมตรค่ะไม่มีประวัติน้ำท่วม 100% เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพามาชมตามแนวเขตนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะมีแนวเขตที่ชัดเจนนะคะเจ้าของได้ รังวัดนะคะแล้วก็ปักเสาคอนกรีตไว้ตามจุดต่างๆของแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นที่ดินที่มีความร่มรื่นนะคะมีแนวต้นไม้ใหญ่เป็นคันแนวนะคะ แนวต้นไม้เนี่ยก็จะอยู่ในแนวเขตของเราด้วยนะคะ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอขามสะแกแสง โรงพยาบาลขามสะแกแสงนะคะตลาดสดขามสะแกแสงสถานที่สำคัญ ของอำเภอขามสะแกแสงนะคะ สถานที่ราชการที่สำคัญของอำเภอขามสะแกแสงเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากเรามาก็ประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เส้นทางการเข้าออกก็สะดวกค่ะ สามารถเข้าออกได้ถึง 2 ช่องทางนะคะ จะเข้ามาทางบริเวณ ทางหลวงชนบทเส้น 2150 ก็ได้นะคะ ของเราจะแยกมาจาก ทางหลวงชนบทเส้น 2150 เนี่ยก็จะแยกตรงกันข้ามกับทางเข้าบ้านโนนแจงนะคะ จะมีป้ายบ้านโนนแจงอยู่นะคะ ของเราก็จะอยู่ตรงกันข้ามนะคะ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงกันข้ามป้าย บ้านของบ้านโนนแจงนะคะ เข้ามานะคะ ก็เข้ามายังแปลงที่ดินก็ใช้เป็นระยะทางก็ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ทางที่2นะคะ เราก็สามารถที่จะ มาทางหลวงชนบทเส้น 2067 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับทางหลวงชนบทเส้น 2067 นะคะ เราก็จะเข้ามาบริเวณด้านหน้า ทางเข้าวัดขามสะแกแสงนะคะ เข้ามายังบริเวณแปลงที่ดินก็เป็นระยะทาง 2 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ เพื่อนบ้านก็ จะมาสร้างบ้านสวนนะคะ เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ทำเป็นไร่นะคะทำพืชไร่นะคะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ไฟฟ้าประปาเนี่ยตอนนี้สำหรับแปลงที่ดินของเรายังไม่มีนะคะ ห่างจากหมู่บ้าน บ้านขามเนี่ยมาประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ไฟฟ้าเราสามารถที่จะใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ได้นะคะ สามารถที่จะเจาะบ่อบาดาลนำน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมี อยู่ติดกับ คลองน้ำด้วยนะคะ ก็สามารถเป็นคลองน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ สามารถที่จะใช้น้ำ ในคลองน้ำได้ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะมาพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ของเราได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่สวยค่ะ มีเนื้อที่2ไร่กับ2งานนะคะเจ้าของให้ผ่อนได้ถึง 60 งวดนะคะ ผ่อนในราคางวดละ 10,416 บาทนะคะ เป็นเวลา 60 เดือนหรือ 60 งวดเลยนะคะ ไม่ต้องมีเงินดาวน์นะคะ ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ไม่ได้คิดดอกเบี้ยนะคะ ก็ จ่ายงวดแรกก็สามารถที่จะเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยค่ะต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะคะ จะเห็นนะคะว่าจะมีแนวต้นไม้ใหญ่นะคะ อยู่ร่มรื่นค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีแนวต้นไม้ใหญ่ มีไม้ผลเนี่ยอยู่ตามคันแนวทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งนะคะ ที่มาสร้างเป็นบ้านสวนได้นะคะ ค่ะก็ตามแนวนะคะ ตามแนว ก็จะมีต้นสักเนี่ยอยู่ประมาณ 50 ต้นเลยนะคะ ต้นสักก็จะอยู่ในแนวของเราก็ 50 ต้นเลยนะคะ จะมีต้นสะเดาต้นใหญ่ๆเลยนะคะ มี มีต้นจามจุรีค่ะ แล้วก็มีแนวต้นตาลนะคะ มีต้นสะเดา มีมะขามเทศ มีต้นมะม่วงนะคะ โอ้หลากหลายชนิดมากเลยนะคะเป็นแปลงที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งเลยนะคะ และที่สำคัญก็มีคันดินด้วยนะคะ คันดินที่เป็นเนินสูงๆ สามารถที่จะมาสร้างบ้านสวนได้เลยนะคะ เหมาะที่จะมาสร้างบ้านสวนได้นะคะ หรือจะมาซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติก็ได้นะคะทำเกษตรผสมผสานได้นะคะ จะมาทำเป็นโคกหนองนาก็ได้ด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินที่มีดินดีนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยรูปสี่เหลี่ยมสวยงามค่ะ ดินดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญผ่อนได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับการผ่อนนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ หรือใครที่สนใจรายละเอียดต่างๆของแปลงที่ดินเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามได้ที่ไลน์แอดของเราได้ค่ะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ